สวัสดีครับ กลับมาเจอกันคณิตศาสตร์หมูหวาน by ครูน็อตนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนนะครับ ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี ที่เจ็ดนะครับ ใน อี พี ที่แปด ของเรานี่เองนะครับ เราจะมาสรุปรวบ เจ็ด อี พี กันนะครับ ว่าเราเรียนอะไรกันไปแล้วบ้าง ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยนะครับอ่ะมาเราเริ่มกันทฤษฎีบทที่เราเคยเจอกันก่อนนะครับ ภาพนี้ครูคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ทำนะครับ หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยต้องคุ้นเคยคุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับมันนะครับ คุ้นเคยเลยนะครับนะครับ กับมันนะครับมากแน่นอนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกไว้ว่าทฤษฎีบทอันนึงที่บอกว่ามุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มีขนาดเป็นไงครับ เป็น สอง เท่าของมุมในส่วนโค้ง แต่ต้องมีส่วนโค้งที่รองรับคือส่วนโค้งเดียวกันด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งอันนี้เราเห็นว่าทั้งมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มุมในส่วนโค้งเนี่ยต่างอยู่บนส่วนโค้งเดียวกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าครูให้ เอ โอ ซี นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง มีขนาดเป็น สอง เอ ทุกคนก็จะตอบพร้อมกันกับครูได้ว่ามุม เอ บี ซี นั้นจะมีขนาดเป็น A เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนทฤษฎีบทกันหน่อยว่าเขาบอกกันว่าไงนะครับ เขาบอกว่า มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ จะมีขนาดเป็นยังไงครับ มีขนาดเป็น สอง เท่านะครับ ของมุมในส่วนโค้งนะครับ ของมุมในส่วนโค้ง อ่ะ โอเคนะครับ เลยบรรทัดมานิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ นี่เราได้ทฤษฎีบทอันแรกแล้วนะครับ ต่อไปทฤษฎีบทต่อไปเห็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า แสดงว่าพวกนี้เป็นมุมอะไรเหมือนกันเลย เป็นมุมในส่วนโค้งเหมือนกันเลยครับ แล้วมุมในส่วนโค้งทั้งสามมุมนี้ก็ทำไมครับ รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี เหมือนกัน แสดงว่ามุมในส่วนโค้งเหล่านี้จะเป็น เอ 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 เหมือนกันเลยถูกไหมครับ จะมีขนาดเท่ากัน เราก็เลยจำได้ว่าทฤษฎีบทนั้นนะครับ บอกว่าไงครับ มุมในส่วนโค้งครับทุกคน มุมในส่วนโค้งนะครับ ที่รองรับนะครับ ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนะครับ จะมีขนาดเท่ากัน อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อันที่สองนะครับ อันที่สามโห อันนี้ก็คุ้นๆอีกเหมือนกันนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นมุมในครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ เพราะว่ามุมนี้นะครับ มันอยู่ภายใต้ครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ โดยมีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลม แล้วก็แขนทั้งสองข้างเนี่ยตัดกับเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่ามุมในครึ่งวงกลม และมุมในครึ่งวงกลมนี้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาครับ ก็เป็นไปตามทฤษฎีบทที่บอกไปว่ามุมในครึ่งวงกลมนะครับ มุมในครึ่งวงกลมมีขนาดนะครับ มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เสร็จไปแล้ว สาม ทฤษฎีบทนะครับ ใน สาม นาทีเลยเห็นไหมรวดเร็วมากนะครับ ต่อไปที่เราเคยเรียนกันอีกนะครับ มีทฤษฎีบทที่มันเกี่ยวกับเรื่องของมุมตรงข้ามของมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีความยาวนะครับ ความยาวของส่วนโค้งเนี่ยเท่ากันแล้ว แสดงว่ามุมในส่วนโค้งขอโทษมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ ก็จะต้องมีขนาดเท่ากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทนี้บอกว่านะครับ ทฤษฎีบทนี้บอกว่าถ้านะครับ ถ้าส่วนโค้งนะครับ ถ้าส่วนโค้ง นะครับ อันนี้ครูขอเขียนสั้นๆย่อๆนะว่าถ้าส่วนโค้งนะครับ ที่รองรับนะครับ ที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางสกศูนย์กลางนะ เท่ากัน แล้วนะครับ แล้ว ส่วนมุมที่จุดศูนย์กลางต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลาง จะมีขนาดเท่ากันนะครับ มีขนาดเลยบรรทัดหน่อยนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนะครับ อ่ะ โอเค และในขณะเดียวกันครับ มันก็เป็นส่วนกลับของกันละกันเนาะว่าถ้าเกิดว่าถ้านะครับ มุมที่จุดศูนย์กลาง อ่า ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันนะครับ มีขนาดเท่ากัน แล้วนะครับ ความยาวคอจุดความนะ ความยาวของส่วนโค้งจะยาวเท่ากันนะครับ ส่วนโค้งที่รองรับนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเท่ากัน โอเค ยาวนิดนึงนะครับ แต่ครูเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราได้พิสูจน์ตรงนี้แล้วนะครับ เรื่องมันก็เราน่าจะจดจำทฤษฎีบทต่างๆได้ดีนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้เห็นไหม เอ ดี บี นะครับ กับ บี ดี ซี ต่างเป็นมุมในส่วนโค้งเหมือนกัน แล้วมุมทั้งสองเนี่ยดันเท่ากันด้วย อันเนี้ยมันก็เลยเกิดขึ้นเป็นทฤษฎีบทบอกว่าถ้ามุมนะครับ ถ้ามุมที่ขอโทษครับ ถ้ามุมในส่วนโค้งนะครับ มีขนาดเท่ากันนะครับ ถ้ามุมในส่วนโค้งมีขนาดนะครับ ขนาดเท่ากัน แล้วนะครับ แล้วความยาวคอจุดความนะ ความยาวของส่วนโค้งนะครับ ความยาวของส่วนโค้งที่รองรับนะครับ ที่รองรับมุมในส่วนโค้ง จะเท่ากันนะครับ ในส่วนโค้งจะมีขนาดเท่ากัน อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้ หก ทฤษฎีบทแล้วนะครับ ในเวลาอันรวดเร็วมากเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่ารูปครูบังครูขออภัยนะครับ ตรงนี้ครูขยับให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะพบว่า เอ บี นะครับ กับ บี ซี ต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ ใครยังจดไม่เสร็จอย่าลืมพอสไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จดตามเนาะนะครับ จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ต่อไปครับ อันที่เจ็ดครับ อันที่เจ็ดทฤษฎีบทที่เจ็ดนะครับ บอกว่าเห็นไหมมันมีอะไรครับ มุมนะครับ มันมีส่วนโค้งนะครับ มันมีมุมในส่วนโค้งนะครับ แล้วก็มันมีส่วนโค้งที่มันยาวเท่ากัน ครูก็เลยสามารถบอกได้ว่า ถ้าความยาวของส่วนโค้งมันยาวเท่ากันแล้ว แสดงว่า มุมที่จุดศูนย์มุมในส่วนโค้งอ่ะก็ต้องยาวก็ต้องกลางเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทอันนี้เลยบอกว่าถ้านะครับความยาวของส่วนโค้งนะครับ ถ้าความยาวของส่วนโค้งที่รองรับนะครับรองรับมุมในส่วนโค้ง นะครับ มีขนาด มีขนาดเท่ากัน แล้วนะครับ แล้วมุมใน ส่วนโค้ง จะเท่ากันนะครับ มุมในส่วนโค้งจะมีขนาดเท่ากันนะครับ โอเค เลยนิดนึงนะครับ ต่อไปอันนี้เพิ่งเรียนกันสดๆหมาดๆเลยนะครับ ใน อี พี ก่อนหน้านี้เองใช่ไหมครับ ซึ่ง อี พี ก่อนหน้าเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมใช่ไหมครับ เขาบอกว่าตรงนี้ A กับตรงนี้ B ทั้งสองอันเนี้ยต้องบวกกันแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมครับ ซึ่งนี่ก็คือทฤษฎีบทของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมบอกไปว่า ผลรวมของมุมตรงข้ามนะครับ ผลรวมของมุมตรงข้าม ของสี่เหลี่ยมนะครับครูขออนุญาตใช้รูปนะครับ ของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมจะมีนะครับ ขนาด เท่ากับ เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองครับอ่ะโอเคแล้วก็ภาพที่สองภาพภาพนี้นะครับก็ขออนุญาตข้ามไปนะเพราะว่ามีลักษณะเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนี่คือความรู้ทั้งหมดครับที่เราได้เรียนตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่เจ็ดมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี ที่นะครับ อี พี นี้นะครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับก็บอกว่ามีมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้งสองก็คือมุมในส่วนโค้งจะมีขนาดเท่ากันสามคือมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศาเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ทฤษฎีบทที่สี่คือถ้าส่วนความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันแล้วมุมที่จุดศูนย์กลางก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับทฤษฎีบทที่ห้าบอกว่าถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันแล้วความยาวของส่วนโค้งก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับทฤษฎีบทที่หกบอกว่าถ้ามุมที่มุมในส่วนโค้งมีขนาดเท่ากันแล้วความยาวของมุมที่รองความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมในส่วนโค้งจะต้องมีขนาดเท่ากันนะครับและนะครับทบเจ็ดนะครับก็คือถ้าความยาวของส่วนโค้งของมุมถ้าความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมในส่วนโค้งมีขนาดเท่ากันแล้วมุมในส่วนโค้งจะมีขนาดเท่ากันทฤษฎีบทที่แปดนะครับบอกว่ามุมในครึ่งวงกลมอ่าขอโทษครับผลรวมของมุมของสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมจะรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็น แปด ทฤษฎีบทที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง ถึง อี พี ที่เจ็ด อันนี้ตัวลำดับทฤษฎีบทไม่จำเป็นจะต้องเรียงตามครูนะครับคุณครูบางท่านอาจจะเรียงทบหนึ่งทบสองทบสามเนี่ยแตกต่างจากครูก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าครูเรียงแตกต่างไปจากในคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวลำดับที่ของทฤษฎีบทไม่สำคัญเท่ากับความรู้ที่นักเรียนได้ไปนั่นเองนะครับ เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเราได้เรียนในสรุป อี พี นี้แล้วนะครับ จะสามารถนำความรู้ไปใช้ต่อไปใน อี พี ถัดๆไปได้ อยากจะให้พวกเราตั้งใจโจทย์แล้วก็ตั้งใจทบทวน อี พี นี้มากๆเลยนะครับ กลับมาเจอกันในครั้งหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับครูน็อตด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ